เพื่อนไม่มีไหม
<laughs> ใจเย็น
พี่ทนได้อยู่เอาหลายๆรอบก็ได้
เมลอนเนี่ยสมาเล่นค่ะ
เห็นเธอมีความสุขก็โอเคค่ะเอาไปเลยค่ะมาเดี๋ยวเป็นขาตั้งกล้องให้
เอาไปที่ไหนเล่นได้ไหม
อืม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 ได้ยังได้ยัง
เขาเลย
อืม อืมอืม อืม ยังค่ะยังไม่จบ